สวัสดีค่ะทุกคนแพรวามาแล้วหมายกระสามาพบกับแพรวาตอนเย็นๆนะจ๊ะในช่อง Pajanina เหมือนเดิม คลิปนี้อยู่บนรถอีกเหมือนเดิมจ้ะ คลิปนี้หกโมงกว่าแล้วนะ เราจะไปทานข้าวเย็นกันจ้ะ <coughs> วันนี้รู้สึกอยากกินแบบเนื้อย่างมันหอมๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยนั่งดูดูดูไปมาไปมา ก็เลย ได้ไอเดียว่าเราจะต้องไปกินแบบเนื้อย่างสไตล์ญี่ปุ่น ที่อยากมันหอมๆแบบว่านี่นะเป็นบุฟเฟ่ต์จ้ะ คนละ มันมีสามราคา มันอยู่ในร้านมันอยู่ในซิตี้ลิงคอนโดจ้ะ ในซิตี้ลิงคอนโดซึ่งไม่ไกลจากบ้านไพวันนะ ยังไม่เคยมาร้านนี้นะจ๊ะตอนแรกมันมีร้านในห้างหลายๆห้างร้านแต่แต่ว่าไม่อยากไปในห้างก็เลย เลือกที่จะมาร้านนี้เนาะเขาก็ไม่ได้มีแต่เนื้อแต่จะมีหลายอย่างเลยจากที่แพรดูรีวิวเนาะ ก็ น่าจะกินได้ น่าจะคลุ่มอยู่จ้ะก็เดี๋ยว ตอนแรกว่าจะไปคันจารีแต่ว่าคันจารีไม่มี คันจารีจะเป็นพวก ซูชิพวกเอ่อ พิซซ่า พาสต้าอะไรอย่างงี้
เช่า บ้านคอนโด
ซาซิมิอะไรอย่างงี้ feel นั่นจ้ะเป็นเออแพรก็เลย แต่ว่าคันจารีมันคนละหกร้อยเก้าสิบเก้าบาท แต่ว่าเพชรก็เลยไม่ไปดีกว่า มาร้านนี้ลองมาดูจ้ะ เป็นร้านเนื้อย่างสไตล์ญี่ปุ่นจักชื่อร้านอะไรยังไม่รู้เลย เดี๋ยวไปถึง
เออลืมดู
เดี๋ยวไปถึงแล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดู
ในนี้ก็มีร้านเยอะในซิตี้
ในเนี่ยมีร้านอาหารเยอะแต่แม่กลับกล้องให้ดูนะทุกคน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศโอ้ยพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะ
เซียนหนุ่ม
ร้านอาหารเยอะอยู่ขนาดไหนนี่
เซียนผมมา
จะเป็น feel เหมือนคอนโด
อันนี้จับปูกันอันนี้
แบบมีเยอะแต่จะเป็นหนึ่งชุมชนอะเป็นชุมชนซิตี้ลิงอะไรแบบ feel นั่น
อันนี้พวกมีกุ้งมีปูที่จับปูกัน
เออ มีร้านเกาหลีด้วยโอ้ย เออว่ะ
เดี๋ยว
เราไม่ได้เข้ามาในนี้นานแล้วนี่ นู้นร้านนู้นหรือเปล่าคุณ
เลย
เป็นบุฟเฟ่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราเนี่ยแหละได้ดูบรรยากาศไปแล้วเดี๋ยวแพรไปถึงร้านแพรไทยดู
ยังไม่เจอ
หาร้านยังไม่เจอเลยจ้ะตอนนี้
ขึ้นชื่อ
อันนี้ร้านอะไรอ่ะ
ร้านเหล้า มีร้านเหล้า
เอทอะไร
เอก
เอ็กดินนิ่ง
อืม
เอ็ก อะไร เอ็กดินนิ่ง เออนี่ก็น่านั่งนะจ๊ะ
อันนี้ก็ร้านนมเหรอ
ซัมมิล ไปเดี๋ยวไปหาร้านกันจ้ะ
เดินไงข้างหน้า
อ๋อนี่ร้านนี่
ร้านดำๆ
ร้านนี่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 เจอแล้วจ้ะ ไป
ชื่อร้านอะไรเนี่ยโชว์
สายตา โชเน่นเหรอ Shounen yakiniku yes นี่จ้ะเป็นร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่นนะเดี๋ยวเราเข้าไปดู
ข้างใน
คนเยอะเยอะ
ปาด ก็เสียการสั่งใครสั่งมันเลย
ไม่เป็นไร
ก็บอกว่า
มันมีอย่างละนิดอย่างละหน่อย อุ้ย เรียบร้อยแล้วทุกคน อร่อยมาก เนี่ยให้ดูบรรยากาศหน้าร้าน เดี๋ยวเพชรจะเล่าให้ฟัง มันเป็นบุฟเฟ่ คนละมีสี่เก้าเก้าห้าเก้าเก้าหกเก้าเก้า ให้เอาหกเก้าเก้าเนาะ
ลองดู
คือมีเนื้อมีทุกอย่างที่ มันสามารถรับประทานได้
อาร์ตร้านนี้ไหม ร้านยังวะ
อิสตาเซียวิ
ไม่ข้างใน
วายวายคอนเน็กชันเหรอ
อืม
อุ้ยอุ้ยมืดแท้ นั่นแหละวันนี้เราก็กินสองคน หมดไปหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทวะวับ
ว้ายแก้วว่างทั้งเต็มเลยอ่ะ
อยากได้ตังค์ วายคอนเน็กชัน
เออเป็นตลาดเมแฟร์
ฝั่งนู้นก็จะเป็นตลาด ตรงนี้ร้านอุ้ยใช่แล้วฉันจำได้แล้วถ้าฉันจะกินสเต็กวันหลังฉันจะเข้ามาในนี้
แฟตบอยใช่ไหม
ใช่ฉันนึกออกแล้ว
อยากกินทุกอย่างเข้ามานี้แหละ
อร่อย Shounen yakiniku Shounen yakiniku อันนี้เป็นร้านครั้งแรกที่ไปมาร้านนี้นะทุกคนถามว่าโอเคไหมประทับใจ ถือว่าอร่อย นะพ่อนะ
อืม
เนื้อเขานุ่มมากโอ้ยนี่ไวในคอนเน็กชั่น อิตาลาเซีย อิตาลาเซีย เป็นภาษาอิตาลีนะคะ บุ้ยมั่ว <laughs> แต่ว่าสำเนียงมันไปทางนั้นไงก็เลยคิด มันอยู่ในซิตี้ลิงคอนโดเนาะ
โกเลียนอันนี้เกาหลีป่ะ
เอออันนี้เกาหลีแบบ street food ไง
เออ
อ๋อเฮ้ยร้านนี้ก็น่านั่งว่ะร้านอาหารแบบเยอะมากร้านน่านั่งเยอะมากเลยนะข้างในเนี่ย
เป็นร้านอาหารต่างชาติพวกสไตล์
ร้านเออร้านอาหารแบบไฟแบบว่า
มีหมดญี่ปุ่น
แนวแบบ feel แบบญี่ปุ่นเกาหลี
ญี่ปุ่นเกาหลี
ฝรั่งก็มีอิตาลีอะไรก็มีเห็นไหม
โฮการ์เด
Whole Garden ก็คือใน City Link คอนโดนะทุกคนมันเป็นแบบเหมือนชุมชน City Link มีคอนโดเยอะๆมีชุมเป็นชุมชนอะเป็นอีกโลกหนึ่งเลยของโคราช
โคราช ใช่ไหม
เออใช่ มีร้านอาหารเยอะมากมีตลาดมีแฟร์มีฮะ
อันนี้อันนี้คราฟต์เบียร์แน่เลยว่ะ
มีหลายๆอย่างซึ่ง ดีฉันไม่ค่อยเข้ามาเลยจ้ะ เพราะว่ามันแพง
จับปูกัน
เออร้านนี้ร้านนี้อาหารซีฟู้ด ฉันไม่ค่อยเข้ามาดอกนานๆเข้ามาที เพราะว่ามันแพงเบ้นซะจักว่าอยากทำตัวเป็น คนมีกระตังจักหน่อยก็เลยเออแต่ว่าวันนี้เป็นแบบว่า วันศุกร์เป็นแบบ cheat day ของคุณสามีก็เลยเออ พานั่งไปนั่งกินชิวๆจะหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่คือนั่งได้สองชั่วโมงนะ
สองชั่วโมง
<coughs> สองชั่วโมงจ้ะ
มีเบียร์บุฟเฟ่ต์
เครื่องดื่มก็จะเป็นแบบ refill เนาะ มีโค้กมีอะไรแล้วก็น้ำอัดลมอาจารย์แล้วก็มีเป็นเบียร์เบียร์แบบ refill ก็มีเบียร์ refill อยู่สามร้อยสี่สิบเก้าบาท
อืม
refill ได้สองชั่วโมงก็คือกินแข่งกันเนื้อไปเลยแต่ว่าแพทชอบเนื้อมากแบบ
อืมเนี่ยเนี่ย
นุ่มอะไรอร่อยละลายในปากเลยก็คือสมกับราคาเลยแหละจ้ะถามว่าไปกินคุ้มไหมถ้าว่าไปกินคุ้มบ่าววันนี้
วันนี้นะ
<laughs> สามสิบถาดแต่มั้งแล้วมัน double เนื้อมาเพราะว่าอะไร แพ้แพ้ไปกดสั่งแล้วมันค้างแล้วมันก็เลยได้มาสองรอบเป็นสองเซต
ค้าง ตึงตังตังตัง
เออ กลายเป็นว่าสั่งเนื้อมาประมาณ สามสิบเกือบสามสิบถาดอะ กินสองคน
ข้อเสียคือคุยกันด้วยนะเวลาสั่ง
เออ
เขาสามารถสั่งได้ทุกคนในโต๊ะ
มันสั่งได้มันจะแล้วเขาก็ใช้เป็นแบบใช้สแกนมือถือเนาะสั่งเอาแต่ก็ต้องถามกันนะไม่ใช่ใครอยากสั่งอะไรก็กดกดกดแล้วก็มากินไม่หมดเขาปั๊บนะจ๊ะแต่ของแพรกุ้งเทมปุระไปกินไม่หมดเพราะว่ามัน double มาให้แพรแพรก็บอกเขาน้องเขาก็บอกว่าเออไม่เป็นไรหรอกพี่ว่ะ ก็แล้วตัวไป อันนั้นนิ่มๆเขาให้สมัครสมาชิกนี่ถ้าได้ครบ หกสิบแต้มเขาจะให้เรากินเบียร์ไซส์ L ฟรีหนึ่งแก้ว
อืม เสียจากบาทไปเลยกินใส่เอา
อันนี้ก็ได้สามสิบห้าแล้วค่ะได้ยี่สิบห้าแต้มเอง แล้วสถานีต่อไปของเราคือ นั่นแหละ ถือว่าเป็นวันแบบ นี่ร้านนี้ก็อีกร้านหนึ่งที่อยากมา
กินเดี๋ยวมากินเดี๋ยว อ๋อ
แต่อย่างเดียวมันไม่มีของหวานเนี่ยร้านนี้อยากมานั่งอยู่
อะไร
ไม่มีน่าจะไม่มีของหวานหรือเปล่า แต่เห็นเขาสั่งไอศครีมมาอยู่แต่แพรไม่ได้ถาม ก็คือหกเก้าเก้าของเรานี่คือเราสั่งได้ทุกอย่าง เราที่แพรไม่ถ่ายในร้านมันเพราะอะไรมันเปิดเพลงทุกคนมันก็เลยจะเป็นลิขสิทธิ์แพรก็เลยให้ถ่ายแล้วก็ปิดเสียง อยากให้ดูทุกคนดูบรรยากาศเฉยๆแล้วก็มาฟังแพรเล่าให้ฟังกันละกันเนี่ยเลย ว่า ให้ดูบรรยากาศไปแล้วเนาะก็คือสำหรับใครอยากมา จำชื่อไม่ได้แล้ววะ
ในซิตี้ลิง
เออในซิตี้ลิงก์นั่นแหละร้านอาหารญี่ปุ่น เป็นแบบร้านปิ้งย่าง สไตล์ญี่ปุ่นจ้ะก็คืออร่อยทุกอย่าง เอ่อหอยเชลล์ตัวใหญ่ดี หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ ใหญ่
ดี
ใช่ ตัวใหญ่มาก อย่างที่เห็นนั่นแหละจ้ะ ก็ ว่าว่าไปจ้ะ
แซลมอนแซลมอนดีนะ
แซลมอนดี เออแซลมอนแซลมอนละลายในปากเลย แต่แพรน่ะไม่กล้ากินหลายทุกคน เพราะว่าแพรท้องใช่ไหมล่ะแพรก็ไม่อยากกินของดิบเยอะไง แต่ว่าอร่อย ปลาโอ อร่อยไหมพ่อ
อร่อยครับ
ปลาโอก็สดใช่ไหม
สดครับ
แซลมอนสดมากทุกคนแบบเข้าไปแล้วเนื้อนิ่มมาก แต่ว่าวาซาบิไม่ว่าของปลอมว่ะแพรไม่รู้สึกอะไรเลย
อืม
มันไม่ มันไม่ฉุนเลยนะพ่อเนาะ
ต้องใส่เป็นปั้น
<laughs> ไปเลยทุกคน <coughs> ค่ำแล้วกลับบ้านแล้วจ้ะ เจอกันคลิปหน้าทุกคน แพรจะกลับบ้านแล้ว เพราะว่ามันมืดแล้วจ้ะ คนท้องต้องไปพักผ่อน โอเค ทุกคนนั่นแหละพาออกมากินข้าวนอกบ้านนานๆทีมาจ้ะ ไม่ได้มาทุกวันดอก มาทุกวันก็เจ๊งจ้ะ
พันเจ็ด
พันเจ็ดเนาะนี่
จะได้เบียร์แดงเพิ่มอีกห้าสิบบาท
เพิ่มอีกห้าสิบบาทแล้วเดี๋ยวแก้วใหญ่นะ <laughs> โอเคทุกคน เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าจ้า ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่วานนะจ๊ะ ใครไม่ชอบก็บายหน้าจ้ะ ไปแหละบายบายจ้า สวัสดีค่ะ